สวัสดีครับ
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 ขอบคุณที่มาหาครับทุกคน
สวัสดีครับ tommysittichok นะครับ รับบทเป็นอาชินครับ
สวัสดีครับ JengChotipat สุทัศนโชนะครับ ก็รับบทเป็นใต้ลาครับ
สวัสดีครับ PanBhumintr นะครับรับบทเป็นหม่อมราชวงศ์จันจักรครับ
สวัสดีครับปางนะครับ รับบทเป็นอาโปแล้วก็ภพธรครับ
สวัสดีครับ BigThanakorn นะครับรับบทเป็นสุริยะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Seng_wichai ครับ รับบทเป็นอี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเกตธนพลครับรับบทเป็นต่อพงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้ครับรับบทเป็นเจ้าพ่อบ้านอะไรวะ
เพราะว่าฟองซัว
ฟองซัวครับ
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ
แย่บ่อยนะบอกว่าอเฟยเหมือนอเฟยเขาเลยจำชื่อตัวเองไม่ได้
อ๋อ <coughs> ครับ เรื่องโปตัวปลอมก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ หนุ่มดวงซวยคนหนึ่งนะครับ ชื่อภพธรเป็นแบบคนดวงซวยมากแต้มบุญนี่เป็นศูนย์เลย แต่จุดแข็งของเขานะครับ ก็คือ เขาตาย แต่ว่า ตายแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
ไปเกิดในโลกไปเกิด
จุดแข็ง อันนี้เรียกว่าแข็งสุดแล้วในชีวิตเขาก็คือ เขาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตขึ้นมา แต่ว่าดันว้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในร่างของคนที่ชื่ออโปเย่ซึ่งอโปเย่เนี่ยเป็นทายาทเศรษฐีพันล้าน ที่แบบ ทำธุรกิจที่อโปเนี่ยเคยทำพาร์ทไทม์อยู่ ก็คือบริษัทไวมา
อืม
แล้วดันเป็นเจอคู่หมั้นอีกก็คือคู่หมั้นเนี่ยก็เป็นคนที่แบบสุดแสนจะหล่อเนี้ยบ smart
ก็พูดไปครับ
ในเรื่อง และเขาเนี่ยก็เป็นแบบทายาทเจ้าของแบบธุรกิจของโรงแรมชื่อดัง
เซียวตะวันกรุ๊ป
ถูก
อ๋อ The Time
แล้ว <laughs> แล้วส่วนใหญ่เรื่องราวแบบ การย้ายภพข้ามภพย้ายร่างอะไรเงี้ยมันส่วนใหญ่มันจะแบบเอ้ยจับไม่ได้ตอนแรกนางเอกก็จะมีความแบบสวัสดีครับ ผมคนเก่าเองครับ
แหมแอคแอคแอค
เป็น feel นี้แต่ว่าเรื่องของเรานี่ก็คือโดนจับได้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าเอ้ยนี่มันตัวปลอม
เพราะว่าคุณชายสุริยะที่มาเจอเนี่ย มีพลังอ่านใจได้ครับ ก็เลยอ้าวไม่ง่ายไม่ง่ายย้ายโลกมาแล้ว เจอปลอมตัวแต่ว่าโดนจับได้ เพราะว่าโดนพลังอ่านใจ ทีนี้เราก็เลยมีแผนครับว่าเราจะมาหลอกตระกูลกันว่าแบบ
แต่งงาน
แต่งงานเพื่อธุรกิจ
สำเร็จรุ่ร่วงไปเพราะว่าตอนแรกผมย้ายร่างมาก็จะแบบ โอ๊ยไม่ได้รักเขานี่นะแล้วเราจะแบบแต่งงานได้ยังไง
เราก็จะมาวางแผนร่วมมือกันงั้นเรามาแต่งงานกันไหมครับ นี่แล้วก็มาสร้างความรักให้พ่อบ้านฟองซัวที่แอบส่องอยู่นั้น
คอยดู
คอยดู
จับตาดูตลอด
แล้วเรื่องราวความรักของตัวโปกับภพธรเนี่ยจะจบลงหรือว่าไปรักกันได้ไงมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นมายังไง ก็ฝากติดตามครับเนื้อเรื่องเข้มข้นมาก read through กันก็คือแบบสนุกสนานสุดๆจริง
สนุก ตอน read through สนุกมาก ครับ
น่าจะเล่นไม่ยากนะดูเนื้อเรื่องดูใกล้ตัวกัน
บ้าพี่
บ้า ยากอยู่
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 ผมนั่งเครียดอยู่
อันนี้ก็สองร่าง อันนี้ก็ต้องอ่านใจโห
อืม
แต่ละคนก็บทเข้มๆทั้งนั้น
แต่ละคนแบบเข้มข้นกันยังไงบ้างในแต่ละบทบาท
อืม
อันไหนคนอื่นเลยพูดบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
สายมือต่อ
เอาผมก่อนแล้วกันผมก็จะมีความท้าทายเนอะเพราะว่าเล่นเป็นสอง character ที่แบบ พูดได้เลยว่า ช่องมันต่างกันสิ้นเชิงแบบ อันนึงจะมีความแบบตลกที่แบบทุกคนยังไม่เคยเห็นผมเล่นมาก่อน แล้วผมก็ จะทำให้ทุกคนเห็นว่าตลกมันเป็นอย่างนี้
เออทำได้เว้ย
นี่
เออ
ของแท้ เออ อีกร่างหนึ่งก็จะมีความ realistic ขึ้นมา ก็จะเห็นแบบเป็นสองมุมที่แบบค่อนข้างต่างกันชัดเจน แล้วก็จะแบบ ท้าทายตัวผมมากๆ เพราะว่าบทมันยากสำหรับผม ท้าทายไงครับ
สำหรับผมก็ท้าทายเหมือนกันครับ เป็นบทใหม่เหมือนกันที่ไม่เคยได้รับมาก่อน แล้วก็เป็นผู้มีพลังพิเศษด้วยรอบนี้ ซึ่งโหเอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์แมนไม่ใช่นะ อ่านใจคนได้ซึ่งยากมาก เพราะว่าเราบทมันก็ต้องอยู่ในใจเราอะเนาะเพราะว่าเราต้องมองสายตาเขาโฟกัสมาก ๆ เพื่อให้รู้ใจเขาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ท้าทายมากๆ แล้วก็เป็น character ที่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่อย่างเงี้ยครับก็ต้องวาง
อืม
character ใหม่ แล้วก็ต้องปรับบุคลิกอะไรกันใหม่ก็ท้าทาย
ดูเลนของพี่ป๊อปปี้ได้
เนอะ
ใช่ครับต้องฝากพี่ป๊อปปี้ด้วยครับเป็นลูกคนรวยเป็นแบบทำเป็นเนียมหน้า
เฮ้ย เขาอ่านใจได้ ผมอ่านบทก่อนเลย ไม่ได้อ่านขนาดนั้น
ไม่ต้องอ่านใจอ่านบทเลย
แต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังแล้ว
อ่า
อ่า โอเคโอเค
ก็ต้องเข้ากับน้องบิ๊กบ่อยๆครับ
เออ
คอยดูว่าสอดส่องว่าเขาทำอะไรบ้าง
ก็มาใจจัก
ฝากตัวด้วยครับรุ่นพี่
โอ้ยผมจะฝากตัวนะน้องฝากตัวด้วยครับน้องพี่ครับ
จันจักใต้ล่าลุยลุยลุย
ก็ฝั่งนี้บ้าง
ให้น้องเก่งก่อนละกัน
ครับผมสำหรับตัวละครของไต้ล่านะ ก็เป็นตัวละครที่อยู่ทั้งสองภพเลย ความท้าทายของมันก็คือทั้งสองภพเนี่ยมีตัวละครมี character ที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนครับแล้วก็คือตอนที่เราอยู่อีกภพหนึ่งอ่ะภพเก่า ตอนนี้อยู่กับภพธร
เป็นคนไม่ดีพูดไปเป็นคนไม่ดี
อ่ะเป็นคนดีอ่ะไม่ดีไม่ดีก็คือ bad bad หน่อยๆนะ ครับ แต่ว่า
bad bad
ความสำคัญก็คือ เขาเนี่ยชอบเรา
อืม
แต่พอมาอีกภพหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยชอบเขา
อ้าว
สมหวังสมหวัง
ใช่แต่สุดท้ายจะต้องมีใครคนสักใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาแบบว่าอยู่ในหัวใจของเราอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะแนะนำตัว
ฮอป
ส่วนผมในบทจันจักรครับก็คือ มันจะโดยรวมแล้วก็คือบทก็คือจะถูกพี่ยะครับพี่สุริยะส่งไปเพื่อกันซีนระหว่างตัวละครระหว่างใต้ล่ากับทางของอาโปของภพธรก็รู้สึกว่าตัวละครนี้มีความใกล้เคียงกับเราครับ เป็นตัวแบบเจ้าชอบแบบพูดจาสองแง่สองงามกระล่อนหน่อยแบบ
เฮ้ย
คนแบบนี้
ตัวละคร
ตัวละครจะมีความเป็นเจ้าชู้ แต่ว่าผมเนี่ยผมไม่เจ้าชู้เลย
แต่เมื่อกี้บอกว่าเหมือนแต่เมื่อกี้บอกว่าเหมือนตัว
ไม่แบบเหมือนแบบความแบบ
เจ้าชู้แต่เหมือน ความกระล่อน
ขี้เล่นอะไรอย่างงี้ขี้เล่นอย่างงี้
อ๋อเออ
ความขี้เล่นความขี้เล่น
เดี๋ยวนะใครเริ่มนะเมื่อกี้ใครเริ่มพี่เซ้งเหรอ
ไว้ใจไม่ได้เลยเว้ยพวกเรา
ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวเรา อาจจะมีแค่เรื่องของความเจ้าชู้กับความมั่นใจที่แบบเรายังไม่ตรงกับตัวละครเท่าไหร่จะพยายามปรับไปเรื่อย
ครับ ต้องฝึกหน่อย
ใช่ก็รวมๆแล้วผมพยายามนิยามตัวละครว่าเรารู้ใจเขาแต่เราไม่รู้ใจตัวเองมากกว่า
อุ้ย จบสวยจบสวย
แล้วพี่ทอมมี่บ้าง
ของทอมนะครับผมก็รับบทเป็นอาชินนะครับอาชินก็จะเป็นพี่ชายของอาโปนะครับ
บ้านนี้
จริงๆแล้วตัวทอมก็จะเป็น ครอบครัวเก่าของคุณพ่อที่แบบว่าเคยแต่งงานมาแล้วแต่ว่า เหมือนก็ย้ายเข้ามาอยู่กับในบ้านของ อาโปครับจริงๆก็จะเป็นอยู่กับคุณแม่ของอาโปอะไรเงี้ยแล้วก็จะกลายเป็นแบบว่าเรา จะกลายเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหรือว่าไม่กล้าแสดงออกอะไรมากในพื้นที่สเปซของบ้านอะไรเงี้ยก็จะโดนแบบว่าอาโปเนี่ยแบบ แอบแกล้งนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความแบบว่า เหมือนคิดอะไรก็จะรู้สึกแบบไม่กล้าพูดแบบ แบบตรงไปตรงมาคอยเก็บคอยอะไรอย่างนั้นมากกว่าใช่
จริงๆเราก็รักกันมาก
ใช่ครับแต่จริงๆเรารักกันมากครับ
อาจจะไม่ได้อยู่อาจจะไม่ได้หยิกหลังกันเหมือนในเรื่องขนาดนั้น
แต่ว่าจริงพอแบบว่าเหมือนอย่างน้อยอาโปแกล้งเนี่ยแต่ว่าจริงๆลึกๆในใจเราก็รู้สึกว่าเรารักอาโปแบบเป็นพี่น้องแท้ๆของเรา
นี่เลยนี่
อี้เป็นไงครับ
ก็ผมรับบทเป็นอี้ครับตัวอี้ก็จะเป็นคนที่ ใสๆครับเรียบร้อย ก็เป็นคนเจ้าระเบียบวางแผนเพราะว่าจริงๆเขาเคยเป็นแบบผู้มั่นเก่ามาก่อนอะไรแบบนี้ครับแล้วก็จริงๆก็พยายามอยากได้ แฟนเก่าคืนเหมือนกันมันก็เลยเป็นการที่เราพยายามทำทุกทางให้เขากลับมาชอบเรา
แฟนเก่านี่ใครนะ
เมื่อกี้บอกใสๆ
ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเขางงกันหมด
ความว่าเป็นของสุริยะนี่แหละซึ่งก็พยายามทำวางแผนอะไรต่างๆรวมถึงพยายามทำให้ตัวเองแบบให้เขากลับมาชอบเราแบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นคนที่ดีเรียบร้อย
ไม่น่าจริง
กี่โมง
กี่โมง ช่วยบอกด้วย
ก็ของเขตนะครับก็รับบทเป็นตอบผมครับผมตัวนี้ตัวละครนี้ก็จะเป็นตัว ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
เป็นฮอปเสิร์ฟแบบเวลาแบบว่าอโปอย่างเงี้ยเขาแบบว่า โดนเขาเรียกว่าอะไรนะตกคุณชายได้อย่างเงี้ยบางทีตอบผมก็อยากจะแบบ
ให้กำลังใจ
อยากรู้ว่าแบบว่า
อยากใส่ใจ
ทำยังไงนะถึงแบบว่า คุณชายเขาถึงได้ติดอโปขนาด
เอ้ย แกก็
ใช่ก็ประมาณนี้ครับถ้าถามถึง character ใช่ไหมครับ character ก็ ค่อนข้างที่จะ ห่างหลายกิโลกับเขตเหมือนกันถ้า
นับเป็นกิโล
ใช่ใช่ถ้าสมมติว่าวัด ธุรกิจที่เขามี กับกิจการที่เขาต้องดำเนินการต่อในเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างครับผม ใช่แล้วครับ
โอเคพี่ป๊อปปี้ครับ
พี่
ครับ
character เป็นไงครับ
ผมโอเคครับผมก็เพิ่งได้ยินเรื่องย่อวันนี้แหละครับ
อ๋อต้องเล่าก่อนเพราะว่าวัน read through พี่ป๊อปปี้ไม่สบายหรือภารกิจ
วันนั้นไม่ได้ไป
อีกทีนึง
ฝากเลยครับ
เอาเนี่ยเรา
รวบทั้งหมดเลยพี่รวบทั้งหมด wrap up
งั้นย่อผมออกตรงนี้ ย่อเรื่องให้ย่อผมออกมาเลยดีกว่าเอาจริงๆก็คือเอาผมดูแค่ตัว character ของผมแล้วกันเนาะก็คือ ด้วยความที่ เราได้เห็นอยู่แล้วว่าน้องๆอ่ะแบบค่อนข้างแล้ววันที่ถ่าย pilot อ่ะรู้ว่าทุกคนสนุกมากเลยอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าพอได้เข้ามาเจอคุณสุริยะกับอาโป ในร่างที่ถูกแฝงมาหรือการเกิดมาใหม่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ท้าทายผมเหมือนกันเพราะว่าการเล่นยังไงให้ไม่ซ้ำแบบเดิม การเล่นตลกแบบไหนใน part ที่ทุกทีเราจะมีคนเข้าร่วมแต่รอบนี้เราจะเน้นคุยคนเดียว คุยกับคุณแม่เพราะว่าแม่ส่งเราเป็นสายสืบในการดู จากเดิมที่เราจะเป็นแค่คนแบบคอยสอดส่องลาดราวกลายเป็นแม่ทัพ เป็นคนแจวเรือ ก็เลยรู้สึกว่า ต้องบอกเลยนะครับว่าเรือลำนี้อาจจะไม่ได้ช้านะฮะเป็นแบบ feel เจ็ตสกี
เอ้ย
เป็นหัวเรือใหญ่เราจะพายไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าสุดยอดขนาดไหนครับ
ครับสวยงามมาก
เอาไม่ลงเอาไม่ลงขนาดไม่อ่านบทแล้วเอาไม่ลง
หัวว่างมากเลย
แต่
เราจะเปิดกล้องกันแล้ว
ถูกต้องใช่ครับ ตื่นเต้นมาก
ก็เปิดมาเลยนะ
เราเปิดกล้องวันที่10
วันที่10
มกก็คือ ตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็มีการอ่านบทเวิร์กช็อปแล้วก็
ทำความเข้าใจตัว
เตรียมพร้อมร่างกายสุขภาพจิตใจให้พร้อมในวันเปิดกล้องเพื่อที่ วันเปิดกล้องเราจะได้พร้อมทุกปัญหาที่เข้ามาหรือว่า ต้องแก้ปัญหาอะไรหน้างาน ก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นครับ ผมจบ
ผมครับผมครับผมครับ
<laughs> ทุกคนพร้อมทุกคนพร้อมครับ
และฝากให้แฟนๆแบบรอติดตามความสนุกความที่แบบยังไงต้องดู
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทำร่วมกับ production ดูมันดีด้วยนะครับ ก็รับรองได้เลยว่าจะเป็นซีรีส์คุณภาพแน่นอนครับ ก็ไว้ใจได้แล้วก็ว่าจะได้เจอกับความบันเทิงที่มีคุณภาพมีระดับเนาะ
ถูกยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับ
กับซีรีส์เรื่อง Me and Who อาโปตัวปลอมนะครับ สามารถติดตามได้ที่ WeTV เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ ความสนุกในกำลังจะถ่ายและอีกไม่นานเกินรอเท่านั้นจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามข่าวสารนะครับ ทาง WeTV ทุกแพลตฟอร์มนะครับ กับทาง Mandee Work ยังไง
ใช่
พวกเราทั้ง 2 4 6 8 9 คนก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ตั้งใจมาก
ที่สำคัญพี่บิ๊ก
ครับ
เรามีปล่อยตัว pilot ไปแล้วถ้าใครกำลัง รอตัวซีรีส์เราอยู่อย่าลืมไปรอ
ไปดู pilot ก่อนได้
ไปปั่นเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่10ให้กำลังใจส่งเข้าเปิดกล้อง
ไปตั้งแต่วันนี้จนถึงกว่าวันซีรีส์จริงจะมาเลย
จริงๆ ใครที่ดูแบบว่ากำลังสัมภาษณ์ตรงนี้อยู่คือให้ย้อนกลับไปดู pilot คือจะเพิ่มความอยากดูแบบอรรถรสมัน
ใช่ จะได้ว่าถึงเวลาซีรีส์ on แล้วจะได้แบบโอ้โหเต็มๆเลย
เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันกรอบอร่อย
เอาอีกแล้ว
โอ้
โอเคครับ ขอบคุณนะ
ครับ